เครื่องพิมพ์วันที่ ระบบฉีดหมึกต่อเนื่องสำหรับสายการผลิต ที่ออกแบบให้ใช้งานง่าย และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ หัวพิมพ์ขนาดเล็ก ติดตั้งได้ทุกทิศทาง พร้อมระยะพิมพ์ 2-25 มิลลิเมตร ให้ตัวอักษรคมชัด แม่นยำในลายความเร็วสูง รองรับการพิมพ์ได้หลายบรรทัด ทั้งวันที่ เวลา ล็อต บาร์โค้ด และข้อมูลต่างๆ บนวัสดุหลากหลาย เช่น พลาสติก แก้ว ฟิล์ม หรือกระดาษ ตัวเครื่องโครงสร้างสแตนเลส มาตรฐานป้องกันฝุ่นและละอองน้ำ มีหน้าจอสีและปุ่มควบคุมใช้งานง่าย ช่วยให้ปรับแต่งข้อความและตั้งค่าการพิมพ์ได้สะดวก ระบบหมึกแห้งเร็ว ยึดเกาะดี พร้อมการควบคุมแรงดันและความหนืดอัตโนมัติ ทำให้คุณมั่นใจได้ว่า งานพิมพ์สม่ำเสมอทุกรอบการผลิต เหมาะสำหรับโรงงานที่ต้องการงานพิมพ์ต่อเนื่อง คุณภาพสูง และต้องการเพิ่มความคล่องตัวในไลน์ผลิตอย่างมืออาชีพ ติดต่อสั่งซื้อ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร 02 956 8291 ถึง 2 สำนักงาน มือถือ 080 854 4137 หรือ 084 088 5158 Line @KIMAC.